นี่แหละค่อยเป็นที่ฉันคู่ควร ก็รู้ผ่านมามันช่างแสนนานที่ต้องเรือรำพังแค่เรา หวานบนเศร้า บอกบอยสุดเสรีที่สุดเหงา ก็คงไม่ใช่เวลามองมนปลอบใจให้ตัวเองผ่อนคลาย ถึงเวลาต้องดื่ม ให้ได้ลืมให้เหมือนเป็นคนอื่นไป ดื่มอีกแก้วหนึ่ง ดื่มอีกแก้วหนึ่งดื่มอีกแก้วดื่มอีกแก้วดื่มอีกแก้วหนึ่ง
รักลงในขวดรักลงในขวดถึงได้รักก็เทรักแล้วก็ยกขวดวางทำมันหนักเดิมพัฒนาตักใส่เข้าไปเข้าไปลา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 
สกอตฉันหยอดน้ำแข็งสองเท่า คิดถึงสาวเนียงอยากยกแก้วชนถ้าจากมาอยากเริ่มปรับเร็วเข้า จบลงไวๆดีกว่าช้าเกินทน ทิ้งโลกที่วุ่นวาย เรื่องที่แบกไว้ไม่อยากคิดจะขอลืม พบเพื่อนในแก้ววายเรื่องอื่นไม่สนพอแต่พอฉันจะขอดื่ม
รักลงในขวดรักลงในขวดถึงได้รักก็เทรักแล้วก็ยกขวดวางทำมันหนักเดิมพัฒนาตักใส่เข้าไปเข้าไปลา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 
สวยงามล้นใจแค่ในก้อนน้ำแข็ง รถจึงยิงแรงแต่แม่งไม่ทิ่มแทง กืนเมื่อใดบีบรวนแปรระเปลี่ยน อยากมอบเรื่องพันที่มีให้ใคร และขอลาเลิกกระโดดหนี้ไป จะทิ้งตัวลงในน้ำเมา ลอยกีรีเพื่อลืมความเหงา
รักลงในขวดรักลงในขวดถึงได้รักก็เทรักแล้วก็ยกขวดวางทำมันหนักเดิมพัฒนาตักใส่เข้าไปเข้าไปลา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 
รักลงในขวดรักลงในขวดจึงได้รักเทรักรักก็อยู่ขวด บ้างก็อยู่ในขวด เมาไม้ข้างในขวด จะอะไรก็ไม่เอาถ้ามันอยู่นอกขวด เอาอีกขวด